เลี้ยวผิดชีวิตเปลี่ยน จากกรณีที่มีรถ SUV ขับออกจากลานจอดรถแล้วจะเลี้ยวขวาข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ไม่ทันระวังมีรถมอเตอร์ไซค์เด็กนักเรียน 3 คน พุ่งชนเข้าอย่างจัง จากกรณีนี้ทำให้เด็กนักเรียนเสียชีวิต 2 คน และบาดเจ็บสาหัสอีก 1 คนนะครับ อันนี้ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องที่เสียชีวิต และน้องที่บาดเจ็บด้วยนะครับ เรามาดูกันซิว่าน้องๆทั้ง 3 คนสามารถเรียกร้องอะไรได้บ้าง มาเรามาฟังกัน การเรียกร้องจะแบ่งเป็น 2 ส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือเรียกร้องจากประกันภัย ส่วนที่ 2 คือเรียกร้องจากคนที่ขับรถประมาทที่เป็นฝ่ายผิดครับ เรามาดูน้องที่บาดเจ็บก่อนว่าสามารถเรียกร้องอะไรได้บ้าง 1. พรบจะจ่ายค่ารักษาพยาบาลตั้งแต่ 30,000 ถึง 80,000 บาท 2. ประกันภัยภาคสมัครใจจะจ่ายค่ารักษาพยาบาลสูงสุดคือ 500,000 บาท หรืออาจจะมากกว่านั้นแล้วแต่ระบุในกรมธรรม์ 3. ประกันภัยจะจ่ายค่ารถมอเตอร์ไซค์ที่เสียหาย หรืออาจจะซื้อมาชดเชยนะครับ แต่น้องก็สามารถใช้สิทธิ์เรียกร้องกับคนที่ขับรถประมาทหรือเป็นฝ่ายผิดนะครับ สิ่งที่น้องจะเรียกร้องได้คือ 1. คือค่ารักษาต่อเนื่อง จนน้องหายเป็นปกติ 2. ค่าขาดประโยชน์ของพ่อแม่หรือญาติที่จะต้องมาเฝ้าไข้ จะต้องขาดรายได้ และต้องใช้เวลานะครับในการเฝ้าไข้ อันนี้ก็สามารถเรียกได้ 3. ก็คือค่าชดเชยต่างๆ เพราะหากน้องต้องหยุดพักการเรียน ค่าเสียโอกาสที่น้องจะได้เรียน อันนี้ก็สามารถเรียกร้องได้นะครับ 4. ก็คือค่าใช้จ่ายต่างๆที่เกิดขึ้นจากอุบัติเหตุในครั้งนี้ อันนี้ก็สามารถเรียกได้นะครับ ในส่วนของน้อง2คนที่เสียชีวิต เรามาดูซิว่าทายาทของน้องสามารถเรียกร้องอะไรได้บ้าง 1. พรบจะจ่ายค่าปลงศพให้กับทายาทคนละ 500,000 บาท 2. ประกันภัยภาคสมัครใจของรถ SUV ที่เป็นฝ่ายประมาท จะจ่ายชดเชยค่าเสียชีวิตเต็มจำนวนนะครับ ก็คือตั้งแต่ 500,000 บาท หรืออาจจะมากกว่านั้น อันนี้ก็แล้วแต่ระบุในกรมธรรม์ 3. ค่าเสียหายของรถมอเตอร์ไซค์ที่เกิดความเสียหายหรืออาจจะซื้อคันใหม่ทดแทน แล้วทายาทน้องก็สามารถใช้สิทธิ์เรียกร้องกับคนที่ขับรถประมาทที่เป็นฝ่ายผิดได้ 1. ค่าชดเชยการขาดรายของน้องที่เสียชีวิต ตั้งแต่วันที่เกิดเหตุจนถึงวันที่น้องเกษียณหรืออายุ 60 ปี อันนี้คือเรียกร้องต่อคนนะครับ 2. ค่าเสียโอกาสของน้องที่จะเกิดขึ้นแต่ไม่เกิดขึ้น อันนี้ก็เรียกร้องได้นะครับ 3. ค่าเลี้ยงดูน้องของพ่อแม่ที่เลี้ยงดูน้องมาเป็นอย่างดี ตั้งแต่เกิดจนถึงวันที่เกิดเหตุ อันนี้ก็เรียกร้องได้นะครับ 4 ก็คือค่าเสียหายต่างๆ และค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่เกิดขึ้นจากอุบัติเหตุในครั้งนี้ เช่น ค่าจัดงานศพ ค่าใช้จ่ายที่จำเป็นที่เกิดขึ้นนะครับ แต่ทั้งหมดนี้ก็ขึ้นอยู่กับการเจรจาของทายาทหรือญาติๆของน้องทั้ง 3 คน ว่าจะเจรจากันที่เท่าไหร่ ฝากติดตาม TikTok หากตกอยู่ในสถานการณ์ที่จะต้องเรียกร้อง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพจแก้ปัญหาภาษาประกัน ส่งความสงสัยมาทาง inbox นะครับ ผมจะเข้าไปตอบทุกคำถามครับ เรามาช่วยกันแก้ปัญหาหาทางออก ผมกิติไทยบัณฑิต สวัสดีครับ